พระราธเถระได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะ ในด้าน ผู้ว่าง่ายสอนง่าย เดิมท่านเป็นพราหมณ์ชราที่ยากจน อาศัยอยู่ในวัดเชตวัน คอยช่วยเหลืองานเล็กๆ น้อยๆ ให้พระภิกษุ ท่านปรารถนาจะบวชอย่างมาก แต่เมื่อไปขอบวชกับพระภิกษุรูปอื่นๆ ก็ไม่มีใครกล้าบวชให้ เพราะเห็นว่าท่านแก่มากแล้ว เกรงว่าจะสั่งสอนได้ยาก หรือบวชแล้วจะสร้างความลำบากให้หมู่คณะ พระราธะเสียใจมาก ร่างกายซูบผอมลง พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง จึงตรัสถามในที่ประชุมสงฆ์ว่า มีผู้ใดระลึกถึงอุปการคุณที่พราหมณ์ผู้นี้เคยทำไว้ได้บ้างหรือไม่ พระสารีบุตรได้กราบทูลว่าท่านระลึกได้ ครั้งหนึ่ง พราหมณ์ราธะผู้นี้ได้ถวายข้าวทัพพีหนึ่ง แก่ท่านด้วยความเคารพ พระพุทธเจ้าทรงชื่นชมพระสารีบุตรอย่างยิ่ง ว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที จากนั้นพระองค์จึงทรงมอบหมายให้พระสารีบุตร เป็นพระอุปัชฌาย์แก่พระราธะ นี่จึงเป็นครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสาวกเป็นอุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตรได้เอง การบวชโดยคณะสงฆ์นี้เรียกว่า ญัตติจตุถถกรรมวาจา ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน หลังจากบวชแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตนอย่างสูงสุด เมื่อพระสารีบุตร หรือพระพุทธเจ้า ตลอดจนเพื่อนภิกษุด้วยกัน ตักเตือนสั่งสอนสิ่งใด ท่านจะรับฟังและปฏิบัติตามโดยดุษฎี ไม่เคยแสดงอาการดื้อรั้น โกรธเคือง หรือโต้เถียงเลย คุณสมบัตินี้เองที่ทำให้ท่านบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว พระราธเถระนำคำสอนนั้นไปพิจารณาโดยแยบคาย ไม่นานท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่หรือความแตกฉาน